ต่อครับ ข้อนี้เขาบอกว่า จากการทดลองเรื่องแรงตึงผิว หากใช้ชุดทดลองดังรูป รูปอยู่ข้างหลัง หากใช้ชุดทดลองดังรูปเขาบอกว่าคานสมดุล โดยเติมตัวน็อตทางด้านซ้ายมือเนี่ยอีก2ตัว จึงทำให้วงแหวนรัศมี 2.1 เซนติเมตรหลุด จากของเหลวพอดี จงหาความตึงผิวรูปว่าเป็นแบบนี้นะครับ โดยเขากำหนดว่าตัวน็อตเนี่ยครับหนักตัวละ 1.32 กรัม โอเค ข้อนี้ถ้ายังไม่ชำนาญนะครับ ก็สมดุล1สมดุล2ไป แต่ว่าข้อนี้พี่จะไม่ใช้ พี่ จะถือว่าเรา มันคล้ายๆข้อที่แล้วอ่ะ พี่จะถือว่าเราชำนาญมากขึ้นแล้ว เดี๋ยว มองโจทย์แล้วเขียนสมการขึ้นมาเลย ข้อนี้เขาบอกว่า เติมตัวน็อตใช่ไหมครับ เพิ่ม2ตัว สมการของเราเนี่ย ก็คือสมการที่ก่อให้เกิดแรงตึงผิวนะครับ คือ มวลที่เพิ่มขึ้นมาในตอนหลังใช่ไหม ก็คือมวลที่เพิ่ม คูณกับแขน แขนของมันก็คือ1ใช่ไหมครับ เท่ากับ F ตึงผิว คูณกับแขนของมันก็คือ3ได้สมการนี้เลย โอเค ตึงมวลที่เพิ่มเนี่ยเขาบอกว่าเป็นมวลเนื่องจากน็อต ต้องมี G ด้วยนะครับ เป็น mg ก็เป็น mg ใช่ไหมครับ น้ำหนักที่เพิ่มขึ้น น้ำหนักที่เพิ่มขึ้น mg ก็คือ มวลของน็อตเนี่ยเขาบอกว่าน็อตมวลตัวละ 1.32 กรัมใช่ไหม ก็ทำให้เป็นกิโลกรัม คือ 1.32 คูณ 10 กำลังลบ 3 กิโลกรัม แต่เขาบอกว่ามีน็อต2ตัวใช่ไหมครับ ก็ต้องเอา2มาคูณ คูณกับ g g คือ 10แล้วก็คูณ1 1พี่ยังไม่เขียนนะ ตัวนี้พี่ไม่เขียนF ตึงผิวคือความตึงผิวคูณ L แล้วก็คูณ3ใช่ไหม ค่าความตึงผิวเนี่ยครับเขาก็บอกว่ามันคือเท่าไหร่เขาให้หาใช่ป่ะ ค่า L คือ2 พาย R คูณ2ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นวงแหวน ก็มี บริเวณที่สัมผัสกับของเหลวมีทั้งด้านในและด้านนอกก็เป็น4 พาย R 4 พายคือ22ส่วน7 R คือเท่าไหร่ครับ 2.1 เซนติเมตร 2.1 เซนติเมตร ก็เป็น 2.1 หารด้วย100 คูณกับ 3 เท่ากับ 1.32 คูณกับ 10กำลังลบ3 1.32 10กำลังลบ3ก็คือ 1,000 ใช่ป่ะครับ คูณกับ 2 คูณกับ 10ก็ ย้าย 1,000 เอา 100 ตัดเลยครับ แล้วก็ เอา 10 ยก คูณขึ้นมาก็จะได้เป็น คูณ 4 คูณ 22 ส่วน 7 คูณ 3 คูณ 2.1 คูณกับ 10 ที่ ย้ายขึ้นไปใช่ไหมครับ 2.1 คูณกับ 10 ตัวนี้ที่ย้ายขึ้นไปก็เป็น 21 จับเท่ากับ 13.2 คูณ 10 ได้ 13.2 คูณกับ 2ที่เหลือก็คือการคิดเลขครับ ก็ 7 กับ 21 ก็ 7 3 21ดังนั้นข้อนี้ก็จะได้ว่า 13.2 คูณกับ 2 หารด้วย 4 22 แล้วก็ 3 3 ค่านี้คือค่าความตึงผิว เห็นป่ะ 11 ตัด 13.2 ได้ 11 2 22 11 1 11 11 2 22 2 ตัด 2 ทิ้ง 3 4 12 ใช่ป่ะครับ 12 เนี่ย 3 คูณ 4 ได้ 12 แสดงว่า 1.2 ตัด 12 ก็ได้ 10 แสดงว่าความตึงผิวเท่ากับ1ส่วน30 1ส่วน30 ก็เท่ากับ 0.033 นั่นเอง นี่ก็คือคำตอบ ข้อนี้จะเห็นได้ว่าพี่ ถือว่าเราเนี่ย เราเข้าใจเรื่องนี้แล้ว ก็ยัดสูตรนี้เลย สูตรนี้มันก็ไม่ใช่อะไรหรอกมันมาจากความเข้าใจของเราก็คือมวลที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก่อให้เกิด แรงตึงผิวใช่ป่ะก็เอามวลที่เพิ่มขึ้นมาคูณแขนของมัน เท่ากับ ความตึงผิวคูณกับแขนของมันอีกที่เหลือก็แค่แทนค่าครับ แทนค่าออกมาปุ๊บๆก็ได้ ค่าความตึงผิวที่เราต้องการคือ 0.033 หน่วยคืออะไรครับความตึงผิวหน่วยก็เป็น นิวตันต่อ ความยาวเมตรนั่นเอง ข้อนี้ก็ตอบ 0.033 นิวตันต่อเมตรครับ เดี๋ยว เรามาขึ้นเรื่อง เรื่องนี้สัมพันธ์กับเรื่องความตึงผิวนะครับเรื่อง หลอดแก้วคาปิลลารีเดี๋ยวมาขึ้นกันต่อเลยครับ